สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์ เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ อนิจจังปรับครม.ผวาพังเร็วไม่กล้าขยับ การปรับคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวแพทองธารที่ถูกจับตาว่ากำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานข้างหน้านี้ โดยคนในพรรคเพื่อไทยเองก็เคยออกมาบอกว่า น่าจะเกิดขึ้นภายในเดือน2เดือนนี้ นั่นคืออย่างช้าไม่น่าเกินช่วงพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 และเป้าหมายการปรับน่าจะเป็นการปรับภายในพรรคเพื่อไทยเป็นหลักนั่นแหละ เนื่องจากเวลานี้หากมองให้เห็นถึงปัญหาหลักของรัฐบาลนี้ จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก ส่วนเรื่องการเมืองแม้ว่าหนักหน่วงไม่เบา แต่นาทีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องรองลงไป เมื่อเทียบกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจและเรื่องปากท้อง ถือว่าเร่งด่วนกว่า และหนักหนาสาหัสจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกา ที่กำลังเล่นงานทั่วโลกในเวลานี้ จนทำให้มีการคาดหมายกันว่า อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยจะโตแค่กว่า1% เท่านั้นเอง และปีหน้าจะลดต่ำลงไปอีก ดังนั้นเป้าหมายที่คาดกันว่าจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ซึ่งแน่นอนว่าอยู่ในสังกัดและโควต้าพรรคเพื่อไทยต้องมาเป็นอันดับแรก โฟกัสไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังรวมไปถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่แม้ว่าเป็นโควต้าของพรรคกล้าธรรมก็ตาม และยังเป็นรัฐมนตรีที่เป็นไปตามความรู้สึกของชาวบ้านตามผลการสำรวจที่เพิ่งออกมามีความต้องการให้ปรับออก อย่างไรก็ดี เมื่อพิจารณาจากท่าทีของนายกรัฐมนตรี กลับเป็นการส่งสัญญาณเบรกเอาไว้ชั่วคราว โดยหากย้อนกลับไปพิจารณาคำพูดของเธอเมื่อวันอังคารที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่แม้ว่า จะมีการยกเอาคำพระออกมาในเรื่องของอนิจจัง ทำนองว่าทุกอย่างไม่เที่ยงทุกตำแหน่งไม่แน่นอนแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็เหมือนกัน แต่ย้ำว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ทราบว่ามีเรื่องของโพลที่ทุกคนให้ความสนใจ ก็พร้อมรับฟังทุกฝ่าย รวมถึงโพลที่สำรวจความเห็นประชาชนก็จะนำไปคิด และที่จริงใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ไม่ว่าตำแหน่งอะไร ตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีก็เช่นกัน ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่ง เราควรทำใจให้นิ่งไว้ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะปรับพรรคภูมิใจไทยออก และนำพรรคพลังประชารัฐเข้ามาแทน นายกรัฐมนตรีกล่าวย้อนถามว่า คำถามนี้แรงขึ้นมาเลย ต้องบอกว่ายังไม่มีอย่างนั้น ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เมื่อถามย้ำว่าในอนาคตจะมีทางเอาพรรคพลังประชารัฐเข้ามาร่วมรัฐบาลหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้นายกเคยระบุให้ดูหน้าของนายกเอาไว้ และพูดว่าจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าใช่ ที่บอกว่าให้ดูหน้าของดิฉันไว้ จะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร แต่นี่เป็นเรื่อง2 ปีที่แล้ว และเผอิญคะแนนไม่ถึง ก็เลยต้องจับกันอยู่แล้ว และจับกันมาสักพักแล้ว ทำไมคำถามนี้ดีเลย์จัง ทุกคนทุกอย่างต้องทำใจให้นิ่งไว้ วันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่ได้คิดจะปรับอะไร เมื่อมีความเห็นอะไรก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง เพราะตนชอบทำงานเป็นทีม และทำงานแบบไม่ต้องสู้กัน สามารถทำงานด้วยกันไม่ต้องไฟท์กันแต่ละกระทรวง ไม่ชอบการแตกความสามัคคี และดูว่าต้องทำดีที่สุดเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ เราจะไปปรับแก้ตอนนั้น แต่เวลานี้ยังไม่ได้เป็นอะไร ต้องรอดูแล้วคุยกันก่อน ถามว่า เสียงสะท้อนจากพรรคและผลโพลเห็นตรงกัน ที่ให้ปรับรัฐมนตรีโดยเฉพาะกระทรวงเศรษฐกิจ ตรงนี้จะเลือกปรับยุทธศาสตร์หรือปรับที่ตัวคน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่ตกผลึกทุกอย่างยังเหมือนเดิม ขอตอบตามนี้ แต่อย่างที่บอกว่าเรารับฟังความคิดเห็น นั่นคือท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่ย้ำว่า วันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่คิดจะปรับ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว ความต้องการของเธออาจไม่ตรงกับบางคน นั่นคือนายทักษิณที่สามารถชี้นำทุกอย่างในรัฐบาล แต่สำหรับเธอแล้วถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจตามกฎหมายว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ และปรับแบบไหน ดังนั้นเมื่อบอกว่ายังไม่ปรับในตอนนี้ ความหมายก็คือต้องรอไปก่อน ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบภายนอกก็ต้องถือว่ายังไม่ได้จังหวะเหมือนกัน โดยเฉพาะหากพิจารณาจากกรณีของการเจรจาภาษีตอบโต้กับทางฝ่ายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ถูกเลื่อนออกไปภายใน 90 วัน และล่าสุดได้เลื่อนการเจรจากับไทยออกไป แม้ว่าหลายคนอาจไม่มั่นใจถึงทีมไทยแลนด์ที่นำโดยนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง และมีรัฐมนตรีพาณิชย์นายพิชัยฤทธพันธ์ร่วมทีมเจรจาก็ตาม แต่หากมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกระทันหันในช่วงเวลาแบบนี้ ที่การเจรจาจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อาจยุ่งและสับสนได้เหมือนกัน เพราะการเลื่อนเจรจาก็ต้องอยู่ภายในระยะเวลา 90 วัน ซึ่งก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้ว และทุกอย่างนับจากนี้ดูเหมือนว่า จะขึ้นอยู่กับทางฝ่ายสหรัฐจะกำหนดวันให้เข้าไปเจรจาได้เมื่อไหร่ ขณะเดียวกันหากพิจารณากันถึงสถานะของนายทักษิณในช่วงเวลานี้เริ่มไม่มั่นคงขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่หน่วยงานตรวจสอบเริ่มทำงาน และใกล้ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องชั้น 14 ล่าสุด ผู้ตรวจการแผ่นดินที่รับเรื่องคำร้องจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ให้ฟ้องศาลปกครอง ให้เพิกถอนคำสั่งการส่งตัวนายทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงภายในระยะเวลา 30 วัน อีกทั้งผลการสอบสวนของคณะอนุกรรมการแพทยสภาที่แม้ยืดเยื้อออกมาก็กำลังจะส่งผลสรุปออกมาภายในต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งดูแลทุกอย่างเริ่มมีความเสี่ยง ประกอบกับหลายเรื่องที่นายทักษิณเข้าไปเกี่ยวข้องล้วนมีผลออกมาในเชิงลบแทบทั้งสิ้น ดังนั้นสถานการณ์และบรรยากาศรอบข้างไม่เป็นใจแบบนี้ ที่ทำให้การปรับคณะรัฐมนตรีต้องหยุดชะงักไปชั่วคราว อีกอย่างภายในเดือนหน้าโดยเฉพาะเรื่องการเจรจากับสหรัฐอเมริกา ที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาจต้องชะลอไปก่อน ประกอบกับความเสี่ยงคุกของนายทักษิณได้กลับมาอีกครั้ง จึงไม่อยากให้กระเพื่อมเกินไปหรือเปล่า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ